สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะ ทางช่อง Nokpednam น่ะ สิพาทุกๆคนมาแล่นเลาะเบิงถนนหนทางสายใหม่ของประเทศไทยเนาะ ก็คือมอเตอร์เวย์สาย 6 เนาะค่ะเนาะ นี่นะ ที่เฮาแล่นรถอยู่ตอนนี้นี่คือเฮาขึ้นมาจากปากช่องนะ แล้วเฮาก็จะไปลงสีคิ้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับเส้นทางมอเตอร์เวย์สาย 6 เนาะ ที่ติดเขื่อนลำตะคองนั่นละ ก็คือเป็นไฮไลท์ของสายอีสานเลยล่ะ ก็คือช่วงนี้เนาะ ช่วงปีใหม่นะ เพิ่นเปิดใช้งานเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเปิดฟรีเนาะ แล้วเพิ่นก็เปิดหลายวันเนาะค่ะ เฮาก็เลยถือโอกาสมาแล่นรถเลาะเบิ่งนี่ล่ะ แล้วเฮาก็ได้ถ่ายคลิปมาฝากทุกๆคนนำเนาะค่ะเนาะ สำหรับเส้นมอเตอร์เวย์สาย 6 สำหรับมื้อนี้นะ เฮาเริ่มจากปากช่อง เฮาจะไปลงสีคิ้วเนาะค่ะเนาะ เฮาพาแล่นสายบนเลยเด้อค่ะเด้อ เส้นมอเตอร์เวย์เลยเด้อที่เฮาแล่นนี่นะ ซึ่งเส้นนี้เนี่ยก็จะแล่นผ่านเรือนจำสีคิ้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะแล่นผ่านไอ้ทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะเนาะ มันเป็นช่วงของที่จะแล่นผ่านน่ะเนาะ ก็คือเรือนจำคลองไผ่เนาะ บ่แม่นเรือนจำสีคิ้วเด้อ เป็นเรือนจำคลองไผ่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะได้เห็นเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ปิดไว้ละ เพิ่นบ่ให้เฮาเห็นเนาะค่ะเนาะ สภาพเรือนจำเป็นจั่งใดเนาะค่ะ นี่นะ ตอนนี้เนี่ยเฮาก็อยู่บนเส้นสาย 6 นี่ล่ะ เส้นมอเตอร์เวย์สาย 6 นี่ล่ะ แต่ว่ามันยังบ่ทันถึงช่วงไฮไลท์นะเนาะ ช่วงลำตะคอง ช่วงหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาขึ้นมาจากปากช่องเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาสิไปลงสีคิ้วเด้อค่ะเด้อ สำหรับเส้นทางนี้เนาะค่ะเนาะ ถือโอกาสเนาะค่ะ ถือโอกาสมาแล่นรถเลาะเบิ่งนี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นเปิดใช้งานเนาะ เพิ่นเปิดให้ทุกคนใช้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลยได้โอกาสมาถ่ายคลิปฝากทุกๆคนนำเนาะค่ะเนาะ เส้นมอเตอร์เวย์สาย 6 เด้อค่ะเด้อ ครั้งแรกของเฮาคือกันนะ ที่เฮามาแล่นนะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าที่ผ่านๆมานะ เพิ่นเปิดน้อยมื้อเนาะ เปิดเทศกาลเพิ่นก็เปิดแค่ 3 วัน ขาเข้า 3 วัน ขาออก 3 วันจั่งซี้นะ เฮาก็บ่มีโอกาสได้มาแล่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปีนี้เพิ่นเปิดยาวเนาะค่ะเนาะ ณ ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ปิดอยู่นะ เพิ่นก็เปิดให้แล่นอยู่เนาะค่ะ เฮาก็เลยได้โอกาสเนาะ ได้โอกาสมาแล่นรถนี่ล่ะ มาเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับเส้นทางสายใหม่ของสายอีสานเนาะค่ะเนาะ มอเตอร์เวย์สาย 6 เนาะ มอเตอร์เวย์ริมลำตะคองเนาะค่ะ นี่นะ ตอนนี้เฮากำลังขึ้นมาเนี่ย ใกล้สิฮอดเขื่อนลำตะคองแล้วเด้ ใกล้จะเห็นหม่องไอ้นั่นแล้วนะ ตรงที่เขาทำไอ้ทางรถไฟความเร็วสูงน่ะ ที่เขายื่นออกมาไอ้ลำตะคองนั่นนะ แต่ว่ามันอยู่ไกลๆเนาะ แต่ว่าเฮาน่ะพยายามซูมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พยายามซูมแหละ เพราะว่ามันอยู่ไกลแฮงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ได้เห็นแวบๆแวบๆนะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ สำหรับทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันมองเห็นกันอยู่นะ แต่ว่ามันหังไกลมากเนาะ นี่ๆๆๆ นะ นี่นะ นี่นะ เฮาพยายามซูมเนาะค่ะเนาะ จะเห็นแต่เสาตอม่อน่ะ สีขาวๆน่ะ เรียงรายเรียงรายลงมาไอ้ตามเขื่อนลำตะคองอยู่เนาะค่ะเนาะ มันไกลเนาะค่ะเนาะ มันไกล มันอาจจะเห็นบ่ชัดเจนพอปานใดเนาะค่ะเนาะ นี่นะ สำหรับเส้นมอเตอร์เวย์สาย 6 เนาะค่ะเนาะ มอเตอร์เวย์สาย 6 มอเตอร์เวย์สายอีสานเนาะค่ะเนาะ เฮามาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สายบนเลยนะ ไม่ใช่สายล่างนะ เส้นมอเตอร์เวย์เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ๆๆ เดี๋ยวเฮาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะ ที่เห็นไอ้เสาตอม่อเรียงรายกันอยู่นั่นน่ะ เห็นเป็นขาวๆอยู่นั่นน่ะ เป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดออกไปในเขื่อนเนาะค่ะ วิวริมเขื่อนเนาะค่ะ นี่นะ วิวริมเขื่อนลำตะคองเนาะค่ะ เป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยนะ มันเป็นช่วงบ่ายเนาะค่ะ ที่เฮามานะ มันเป็นช่วงบ่าย ก็คือแดดจะไล่หลังเฮานี่เนาะค่ะ ดูวิวลำตะคองเนาะค่ะเนาะ วิวเขื่อนลำตะคองเนาะค่ะ เป็นวิวภูเขา เป็นวิวลำเขื่อนเนาะค่ะเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขายายเที่ยงนะ ฝั่งขวามือเฮาน่ะ จะเป็นเขายายเที่ยงเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศตอนเย็นเนาะค่ะ บรรยากาศที่สวยงามมากเลยน่ะ พามาแล่นรถเลาะเบิ่งเนาะค่ะ พามาแล่นรถเลาะเบิ่งไอ้เส้นทางสายใหม่ของประเทศไทยเนาะ มอเตอร์เวย์สาย 6 เนาะ มอเตอร์เวย์ริมลำตะคองเนาะค่ะ สวยงามอีหลี สวยงามสมคำล่ำลือเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะ เฮาเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับไอ้ทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะเนาะ มันแนมเห็นกันอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาก็ต้องซูมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้นะเฮาจะไปลงสีคิ้วเนาะค่ะเนาะ พามา แล่นรถ เบิ่งเส้นทางสายใหม่นี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเส้นทางลงเส้นทางขึ้น หลายที่แล้วนะ บ่ว่าจะเป็นที่สีคิ้วบ่ว่าจะเป็นที่สีมุมเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีทางขึ้นทางลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ผู้ใดเนาะผู้ใดอยากมา แล่นรถเบิ่ง ไอ้มอเตอร์เวย์สาย6ริมลำตะคองนี่ก็มาได้เด้อค่ะเด้อช่วงนี้เพิ่นเปิดฟรีอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่เก็บเงินเนาะค่ะเนาะเพิ่นเปิดฟรีเนาะค่ะเนาะ นี่นะมาเบิ่งความสวยงามความโดดเด่นของถนนเส้นนี้เนาะค่ะเนาะ ฝั่งหนึ่งจะเลียบ ภูเขาเนาะค่ะเนาะ วิวภูเขาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นริมไอ้ แม่น้ำลำตะคองเนาะค่ะเนาะเขื่อนลำตะคองเนาะค่ะเขื่อนลำตะคอง ยาวไปยาวไปเนาะค่ะสำหรับเมืองไทยเฮากะ มีถนนเส้นใหม่เส้นสวยๆให้เฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะให้เฮามาแล่นรถเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เฮามาแล้วเนาะเฮาก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปมาฝากทุกๆคนนั่นล่ะ สำหรับเส้นทางสายใหม่ของประเทศไทยเนาะ มอเตอร์เวย์สาย6มอเตอร์เวย์สายอิสานเนาะค่ะเนาะริมลำตะคองเนาะค่ะ สวยงามอีหลีสวยงามสมคำล่ำลืออีหลีเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ สำหรับวิวเนาะค่ะเนาะวิว ขวามือก็เป็นเขายายเที่ยงเนาะค่ะเนาะซ้ายมือก็เป็นไอ้ เขื่อนลำตะคองเนาะค่ะพุ่นน่ะ เบิ่งวิวติล่ะ สวยสวยงามอีหลี วิวเขื่อนนะคะวิวเขื่อนลำตะคองเนาะ วิวภูเขาวิวเขื่อนนี่ล่ะ ไปข้างหน้านี่เฮาก็ จะถึงไอ้ เรือนจำคลองไผ่นะแต่ว่า สำหรับไอ้เรือนจำคลองไผ่น่ะ ที่เพิ่นแล่นพาดผ่านน่ะที่เพิ่นเฮ็ดไอ้เส้นมอเตอร์เวย์พาดผ่านเรือนจำน่ะ เพิ่นก็บ่ได้ให้เฮาเห็นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดอุโมงค์ไว้เนาะค่ะก็คือเฮาบ่สามารถที่สิมองลงไปเห็นล่ะว่าสภาพเรือนจำเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะเฮา ก็บ่สามารถสิเห็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอุโมงค์ปิดกันไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ งามอีหลีเนาะค่ะเนาะสวยงามอีหลีสำหรับเส้นทางสายใหม่ของประเทศไทยเนาะ มอเตอร์เวย์สาย6เนาะค่ะเนาะ กะเชิญชวนเนาะค่ะสำหรับผู้ใดอยากมาแล่นรถเลาะเบิงเส้นทางนี้เนาะค่ะเนาะก็คือตอนนี้น่ะ เพิ่นเปิดฟรีอยู่เนาะค่ะเนาะที่เฮามาแล่นรถนี่ก็คือวันที่13เนาะ13มกรานี่เพิ่นยังเปิดอยู่เนาะค่ะเนาะเดือนมกราปี67น่ะเพิ่นเปิดทั้งเดือนเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิมาก็มาเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งมาเบิ่งกะ ตอนนี้เพิ่นยังบ่เก็บเงินเนาะเพิ่นยังบ่เก็บเงินก็เลยอยากให้ทุกคนมาแหละเอาอย่างน้อยก็ มารีแลกซ์นำแน่เนาะค่ะเนาะมาเห็น ถนนหนทางเส้นใหม่ของบ้านเมืองเฮาเนาะค่ะเนาะ มันก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงที่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเก็บเงินเนาะค่ะเนาะเฮาก็ถือโอกาสมาเนาะค่ะ เป็นวิวเขื่อนวิวเขาเนาะค่ะ นี่ละ เฮาแล่นอยู่นี่ละ เดี๋ยวเฮาจะ ไปลงสีคิ้วเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้เฮาจะไปลงสีคิ้วเนาะ เฮาเริ่มต้นจากปากช่องเนาะเฮาจะไปลงสีคิ้วเนาะค่ะเนาะ ข้างหน้าเด้อค่ะข้างหน้าเนี่ยเฮาก็ จะถึงเรือนจำคลองไผ่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาก็เห็นเป็นอุโมงค์เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาจะบ่เห็นเรือนจำนะเพราะว่าเพิ่นปิดกั้นไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ให้รู้ว่า ถ้ามาถึงนี้แล้วก็คือเป็นเรือนจำเนาะค่ะเนาะเป็นเรือนจำของไผ่เนาะค่ะ นี่นะ ที่เป็นอุโมงค์นี่ล่ะ เป็นอุโมงค์ใสๆเนาะค่ะเนาะ นี่ละหม้องนี่ละเป็นหม้องเรือนจำของไผ่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ปิดกั้นไว้แหละ เพิ่นบ่ให้เห็นเนาะค่ะเนาะสภาพเรือนจำข้างในเป็นจั่งใดนี่ เพิ่นก็บ่ได้ให้เราเห็นเนาะ แต่ว่าก็ให้รู้แหละว่าหม้องนี้เป็นหม้องเรือนจำเนาะค่ะ พอแต่พ้นหม้องเรือนจำไปแล้วนะเราก็จะเห็น ตม.ทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะเนาะ แบบว่าช่วงนี้เป็นช่วงของสีคิ้วน่ะเนาะช่วงของไอ้ ลาดบัวขาวสีคิ้วน่ะนะคลองไผ่จั่งซี้นะ เราจะเห็นเป็นเสาตม.เรียงรายเต็มเลยนะสำหรับการก่อสร้าง ไอ้ทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวออกจากอุโมงค์นี้ไปเราสิเห็นเนาะค่ะ สิ้นสุดอุโมงค์เรือนจำแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะเห็นเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะ เป็นเสาเรียงราย เป็นตอม่อเรียงรายอยู่นั่นน่ะ สีขาวๆ น่ะเนาะค่ะเนาะ เป็นทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งเฮาก็เห็นแบบสุดลูกหูลูกตาเลยแหละเนาะ เฮาจะเห็นชัดเด่นมากเลยน่ะ เฮาจะลงสีคิ้วเนาะค่ะเนาะ เฮาพามาแล่นรถเลาะเบิ่งถนนหนทางบ้านเมืองของเฮาซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ ถนนหนทางสายมอเตอร์เวย์สาย 6 สายใหม่ที่เพิ่นเปิดให้แล่นนี่ล่ะ ตอนนี้เพิ่นเปิดฟรีเนาะ เฮาก็มาแล่นรถเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็ถ่ายคลิปมาฝากทุกๆ คนแหละ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้เฮาจะลงสีคิ้วเนาะค่ะ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่ลงสีคิ้วนะ เฮาไปลงสี่มุมก็ได้นะ เฮาไปลงแถวแยกโคราชน่ะนะ แยกโคราช แยกหนองคายก็ได้ แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีหม่องให้ออกหลายหม่องอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีหม่องให้ลงเนาะ จุดขึ้นจุดลงน่ะ เพิ่นเฮ็ดไว้หลายที่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้เนาะ เฮาจะลงสีคิ้วเนาะ แล้วเฮาก็จะกลับรถไปทางถนนที่เพิ่นเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาจะได้เห็นอีกช่วงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่เฮาลงมอเตอร์เวย์สาย 6 นี่ล่ะ แล้วเฮาก็จะกลับรถไปทางรถยนต์ แล้วเฮาก็จะเห็นเพิ่นก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ตอนนี้เฮากำลังจะออกแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาจะออกสีคิ้วเนาะค่ะเนาะ ตามป้ายเลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีป้ายบอกชัดเจนนะ สำหรับเส้นใหม่ของเฮาเนาะ เพิ่นก็มีจุดแบบจุดพักรถอยู่เนาะค่ะเนาะ มีห้องน้ำมีหยังให้เข้าอยู่นะ เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดหยังให้อยู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับจุดพักรถเนาะค่ะ ผู้ใดแล่นรถมาระยะยาวไกลจั่งซี้นะ นี่นะ ข้างๆ เฮานี่เนาะ ข้างนี่นะ นี่ที่เห็นอยู่นี่ เป็นจุดพักรถเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำห้องหยังไว้ให้ใช้เนาะค่ะ จั่งค่อยเดินทางต่อเนาะ สำหรับผู้ใดที่สิเดินทางยาวๆ เนาะค่ะเนาะ เดินทางยาวๆ เดินทางไกลๆ น่ะ ก็แวะเข้าห้องน้ำก่อนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เฮาจะออกแล้วนะเนี่ย เฮากำลังจะออก เฮากำลังจะออกจากเส้นมอเตอร์เวย์สาย 6 เนาะค่ะเนาะ เฮาจะลงเส้นรถยนต์ธรรมดานี่ล่ะ เฮาจะลงตรงสีคิ้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ตัดเขาเลยเด้เนี่ย หม่องนี้จะเป็นหม่องเนินเขาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ตัดเนินเขานี่ล่ะ เฮ็ดเส้นมอเตอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเส้นถนนหนทางให้เฮาแล่นเนาะค่ะเนาะ สีคิ้วนะ เฮาจะออกสีคิ้วเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็พาทุกๆคนมาแล่นรถเลาะเบิ่งถนนหนทางเส้นใหม่ของบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เส้นมอเตอร์เวย์สาย 6 เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะ เป็นทางสายใหม่ไง เป็นทางสายใหม่ เฮาก็เลยมีโอกาสได้มาแล่นรถเบิ่งนี่ล่ะ เฮาก็ได้ถ่ายคลิปมาฝากเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเป็นระยะทางที่บ่ยาวดอกค่ะเนาะ เฮาขึ้นจากปากช่องมาลงสีคิ้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ถ่ายให้เบิ่งหม่องที่สวยๆงามๆนั่นล่ะ ก็คือหม่องริมลำตะคองเนาะค่ะเนาะ เป็นถนนสายใหม่ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมา แล้วเพิ่นก็เปิดให้ใช้ฟรีอยู่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสิมาก็มาเด้อ ผู้ใดอยากมาแล่นรถเลาะเบิ่งก็มาเด้อค่ะเด้อ ฟรีอยู่เนาะค่ะ ฟรีอยู่ เดือนมกราปี 67 น่ะ ฟรีทั้งเดือนเด้อค่ะเด้อ ฟ้าวมาแล่นเบิ่งเด้อค่ะ เฮาจะออกแล้วเนาะค่ะ นี่เฮาจะออกสีคิ้วนะ ก็มีป้ายบอกชัดเจนเนาะค่ะ บ่หลงดอกเนาะ นี่นะ เฮาก็จะออกตรงสีคิ้วเนาะค่ะเนาะ เฮาจะออกไปเส้นถนนมิตรภาพเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็จะเห็นหม่องเพิ่นเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงอีกทีหนึ่ง คือเฮาสิไปตัดถนนเส้นนั้นอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นทางที่บ่แม่นทางเส้นมอเตอร์เวย์นะ เป็นทางที่เฮาใช้รถใช้ถนนประจำนี่ล่ะ แต่ว่าเฮาจะเห็นเนาะค่ะ เฮาจะเห็นไอ้ทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เฮาออกมาแล้วนะ เฮาเริ่มออกมาแล้ว จุดลงเนาะค่ะ นี่นะ จุดลงของสีคิ้วเนาะค่ะเนาะ กะสิเห็นเพิ่นก่อสร้างอีกเยอะแยะเนาะค่ะนะ สำหรับการก่อสร้างถนนหนทางของบ้านเมืองเฮาเนาะค่ะ นี่เฮาออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาออกจากมอเตอร์เวย์แล้วเนาะค่ะ เฮากะใช้เส้นถนนรถยนต์ธรรมดาทั่วไปนี่ล่ะ เฮาจะไปเส้นมิตรภาพเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาจะไปเห็นอีกที่หนึ่ง ทางรถไฟความเร็วสูง เฮาจะไปเห็นอีกที่หนึ่งก็คือเส้นข้างหน้าเนาะ เส้นกับถนนที่เฮาแล่นอยู่นี่ล่ะ นี่นะ เฮามาแล้วนะเนี่ย เริ่มเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ เริ่มเห็นแล้วนะ สำหรับทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ